สวัสดีครับ ชื่อวรเวชสิทธิชัย เป็นคนจังหวัดตรัง เรียนจบม.กรุงเทพ และก็มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แล้วก็ทำงานอยู่แป๊บหนึ่ง ก็บินมาเรียนต่อที่อังกฤษตอนอายุ 26 ย่างเข้า 27 เพื่อมาเรียนภาษาก่อน แล้วก็ไปเรียนโทด้าน International Marketing แล้วก็จบเสร็จแล้วก็ยังไม่อยากกลับเมืองไทย <laughs> ตอนนั้นคือยังไม่ได้เที่ยวยุโรปก็ตะลอนตะลอนทำโน่นนี่นั่นจนตอนหลังได้งานสอนเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนประถมในลอนดอน ชื่อ Thomas Jones Primary School เมื่อปี 2006-2007 anyway ก็เริ่มต้นทำงานมาแล้วตอนหลังกลับไปเรียนปริญญาตรีด้านจิตวิทยาอีกใบหนึ่งที่ Birkbeck College University of London เรียนจบมาก็ยังทำงานที่โรงเรียนอยู่ เป็นครูผู้ช่วยสอนเด็กแล้วแต่ละชั้นแล้วแต่เขาส่งปีนี้อยู่ป.5 ปีหน้าอยู่ป.6 ต่อไปป.2 ต่อไป reception class ก็ว่ากันไป พอดีแล้วก็ทำมา 12 ปีละที่โรงเรียนก็มีความสุขดี <laughs> ไม่ค่อยได้หยุดเพราะว่าชอบทำงานกับเด็ก แล้วปรากฏว่าตูมโคโรนาไวรัส 19 โควิด 19 เกิดลอนดอนล็อกดาวน์มา 2 สัปดาห์ละ ก็ว่างๆ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ทำเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ไปวิ่ง ไปออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายวิ่งบ้างอะไรบ้าง ออกไปซื้อของก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก อยู่ครบมา 14 วันไม่มีอาการอะไรก็ถือว่าปลอดภัย แล้วก็ตอนนี้วางแผนว่าจะสอนออนไลน์เป็นเลขกับภาษาอังกฤษสำหรับระดับประถม หรือว่ามัธยมต้นน่าจะได้ คือเป้าหมายที่การสอนคือสอนเลขภาษาไทยแล้วก็กำกับด้วยภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากเรียนถึงแม้ว่าตัวเองจะเก่งเลขระดับประถมอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าเราได้แต่ภาษาไทยเสร็จแล้วที่ครูจะสอนเนี่ยคือสอนภาษาไทยด้วยแล้วก็มีภาษาอังกฤษกำกับไปแล้วถ้าศัพท์ตัวไหนเป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกให้รู้ว่าตัวเนี้ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ความรู้คือทั้งเลขทั้งภาษาอังกฤษก็จะแจมกันไปนิดหน่อยแต่ว่าชั่วโมงภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะสอนเป็นภาษาอังกฤษปนไทยเหมือนกันแต่จะไม่มีเลขก็มาปนคือภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบว่าสอนแกรมมาบ้างสอนอ่านหนังสือบ้างแล้วให้ตีความในหนังสือเนื้อหาอะไรเงี้ยถ้าสนใจเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยลงชื่อมาเพราะว่าจะใช้โปรแกรม Zoom นิดนึง เหตุผลที่เปิดสอนออนไลน์ครั้งนี้คือรายได้ทั้งหมด โดยตรงของส่วนที่มาจาก ค่าเล่าเรียนหรือว่าเงินบริจาคเนี่ย ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่เอาเงินเดือนด้วยนะครับ จะส่งให้ 50% คือครึ่งหนึ่งของรายได้เนี่ยให้กับโรงพยาบาลที่เมืองไทย ได้เท่าไหร่ก็ช่างมัน100ก็ 50 บาทก็ไปสู่โรงพยาบาลที่เมืองไทย โรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่ค่อยว่ากัน อีก 50 บาทเนี่ยมาสู่องค์กรการกุศลในประเทศอังกฤษ ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเราใช้ที่เมืองไทยเราก็รักเมืองไทยนะ เราเกิดที่นั่นนั่นคือแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่ แต่ว่าครึ่งหนึ่งของเราเราก็มาอยู่ประเทศอังกฤษมาอยู่ที่นี่ก็รักที่นี่เหมือนกัน ก็พูดตรงๆ ก็เลย อยากช่วยอะไรเขาก็คือช่วยมาเยอะแล้วล่ะ ก็บริจาคเป็นรายเดือนอยู่บ้าง แล้วเมืองไทยก็บริจาคไปค่อนข้างเยอะ ทำบุญให้วัด ที่นับถือทำบุญให้โรงพยาบาลไป 2-3 โรงเมื่อครั้งโควิดเนี่ยก็คือทำเท่าที่ทำได้ไม่ได้เดือดร้อนตัวเอง แต่ว่าก็อยากช่วยเพิ่มอีกคือไม่รู้คือเป้าหมาย <laughs> คืออยากช่วย เพราะฉะนั้นถ้ารายได้ทั้งหมดโดยตรงจากที่สอนพิเศษเนี่ยหรือว่ามีคนบริจาคเข้ามาเนี่ย ก็จะ แบ่งเป็น2ส่วนเท่ากัน 50 50 50% ครึ่งหนึ่งให้โรงพยาบาลที่เมืองไทยอีกครึ่งหนึ่งให้องค์กรการกุศลเกี่ยวกับโควิดช่วยเหลือหมอพยาบาลที่อังกฤษเหมือนกัน คือประเทศอังกฤษเขารวยแหละ แต่ว่าคนเขาก็ช่วยกันคนอังกฤษหลายคนไม่เป็นทุกคนนะ ค่อนข้างใจดี เหมือนกับคนไทย มันก็มีทุกประเทศมีทั้งคนดีคนไม่ดี คนไทยที่จิตใจคับแคบก็มีเยอะ คนอังกฤษที่จิตใจคับแคบก็มีเยอะ แต่เราอย่าไปโฟกัสตรงนั้น เราอย่าไปสนใจเขา เราสนใจที่ใครอยากบริจาค ใครอยากช่วยเหลือ ก็ช่วยกันได้ แล้วก็ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่เอาเงินเดือนด้วย <laughs> คิดว่าจะสอนสัปดาห์ละ3ครั้ง ครั้งละ2ชั่วโมง คืออาจจะเป็นจันทร์พุธศุกร์ สอนเลข1ชั่วโมง สอนภาษาอังกฤษอีก1ชั่วโมงนะครับ นี่คือแผนที่วางไว้ ปัญหาตอนนี้คือ ครูไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลย เป็นอะไรที่แบบเง่ามาก <laughs> งง ที่บ้านบอกให้ใช้ Zoom ZOOM App กำลังเรียนรู้อยู่ แล้วก็กำลังเรียนรู้ใหม่หมดเลยว่าจะต้องอัดวิดีโอยังไง อันนี้เป็นวิดีโอแรกที่ลองอัดดู แล้วเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าใครสนใจช่วยคอมเมนต์เข้ามาในข้างล่างเนี้ยในช่องคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อกลับไป แล้วใครอยากให้ลูกหลานเรียนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็ได้ แล้วก็แชร์กันให้เยอะๆ ยิ่งมาเรียนเยอะยิ่งดีช่วยบริจาคเงินเอาเรื่องเงินนี้ความโปร่งใสที่จะทำก็คือว่า ทุก 2 สัปดาห์เราจะเดี๋ยวจะไปเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งแยกเอาไว้เลย เริ่มต้นกันเลยว่าเริ่มต้นวันที่เท่าไหร่ แล้วทุก 2 สัปดาห์เนี่ยจะไปเช็คบัญชีว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่ แล้วทุก 2 สัปดาห์ก็จะแบ่งกันไปเลย 50-50 ให้ทางบ้านจัดการโอนให้โรงพยาบาลที่เมืองไทย ส่วนโอนมาที่อังกฤษเนี่ยโอนมาเป็นเงินไทยแล้วมา convert มาแลกเปลี่ยนเป็นเงินปอนด์แล้วเดี๋ยวครูจะจัดการว่าเลือก organization หรือว่า charity หรือว่าองค์กรการกุศลตัวไหนที่เกี่ยวข้องกับงานโควิด แล้วก็บริจาคเข้าไปเท่าที่เราแลกเปลี่ยนเป็นอัตราเงินปอนด์เงินพาวด์สเตอร์ลิงได้นะครับเพราะฉะนั้นความโปร่งใสตรงนี้มีแน่คือทุก 2 สัปดาห์เราจะแจ้งยอดแล้วก็จะทำรายการให้เห็นกันชัดๆว่าบริจาคที่ไหนไปเท่าไหร่โอเค แค่นี้ก่อนตอนนี้ขอศึกษาเรื่อง <laughs> เทคโนโลยีแป๊บหนึ่งแบบคนหัวเก่าหน่อยนะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายเท่าไหร่ โอเค แค่นี้แหละคิดว่า I think that's it, nothing else that I need to repeat. Everything is clear and well spoken. I made it very clear. ขอบคุณนะครับ ถ้าใครสนใจส่งชื่อมาข้างล่าง เขียนคอมเมนต์มา แล้วก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์โอเค ขอบคุณครับ Thank you very much. Bye สวัสดีครับ.